สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทางไป อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ จะมีงานแข่ง Dumtime champ of the year ใช้เวลาเดินทางน่าจะเกือบ4 ชั่วโมงเลยครับ ตอนนี้6 โมงพอดี ถึงน่าจะเกือบ9 โมง เดี๋ยวเตรียมของเตรียมอะไรก่อนครับ เดินทางเกือบ4 ชั่วโมง ไปเรื่อยๆ หนอน ยังไม่ได้นั่งเลย วันนี้อากาศดูครึ้มๆไม่มีแดด น่าจะไม่ร้อนมาก ขออย่าให้ฝนตกแล้วกัน ช่วงนี้ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ไม่มีงานแข่งที่ไหนไม่ได้ออกทริปมีแต่ฝนตก ห่างหายไปนานเลยครับ วันนี้เดินทางออกจากจังหวัดเชียงรายอำเภอพาน ที่จริงจะต้องไปทางอำเภอแม่สวย แต่ผมมาทางพะเยาไปทางวังเหนือแทน เพราะทางแม่สวยทำถนนอยู่ช้าด้วยถนนเลอะด้วย ทางวังเหนือนี่ถนนสวยครับ รถก็น้อย เดี๋ยวค่อยไปออกตรงเวียงป่าเป้า ถนนเส้นนี้เป็นถนนในหมู่บ้านลัดเป็นทางลัดที่จะไปออก ถนนเส้นพะเยาวังเหนือ ไปเวียงป่าเป้าครับ ก็จะแคบๆหน่อยทำความเร็วได้ไม่เยอะ แต่ลัดในตัว จังหวัดพะเยาได้เยอะครับ ตรงนั้นไฟแดงเยอะมาก โอ้ข้างหน้าเป็นหมอกครับ ฝนน่าจะเพิ่งตกไป ลอยมาเพียบเลย สุดยอด สดชื่นโคตรสดชื่นเลย อากาศโคตรดีเลย ถนนเส้นนี้ก็จะมีช่วงนี้ที่ เป็นจุดสวยไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ฝั่งซ้ายก็จะเป็น เหมือนหน้าผาหินภูเขาหินนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยไร่ข้าวโพดเต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดข้างทางโคตรสวย แล้วก็ช่วงถนนเส้นนี้จะตรงยาวเลยครับสามารถชมวิวได้สบายเลย แต่ก็ระวังหน่อยเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ออกจากเขาจะแซงกันได้ครับช่วงนี้ เส้นนี้ก็มีไบเกอร์เยอะหน่อย รถน้อยขี่สบายครับวิวก็สวย ก็ตามๆกันไปครับ ผมไม่ค่อยขับรถเร็วเท่าไหร่ เนี่ยดูวิวครับวิวสวยมากกว้างเต็มตามากเลยยิ่งถ้าเป็นเส้นขากลับอ่ะโหสุดยอดครับ เดี๋ยวหาข้าวเช้ากินก่อนครับ เห็นมีก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวภูโอบเห็นผ่านมาหลายรอบแล้วคนกินกันเยอะเลย เดี๋ยวว่าจะลองดูน่าจะอร่อยเนี่ยครับร้านนี้เลย มีกาแฟสดมีพิซซ่าด้วย จอดตรงนี้แล้วกันล่มๆเลย กินข้าวก่อน โอ้โห ไม่ลงจะได้จับให้เดี๋ยวมันจะล้ม สไลด์ตูด เกาเหลาก่อน กับเหลาร้อนๆขี่มาหนาวๆ25 องศาเลยเช้านี้ กินเรียบร้อยครับ ออกเดินทางกันต่อ เดี๋ยวจะไปถึงสายครับ เพราะเราต้องไปดูจุดดูที่จะถ่ายด้วย เดี๋ยวข้างหน้ามันจะมี ช่างภาพที่เขาดักถ่ายรูป ไบเกอร์ ของเพจ โมโตโฟโต้ครับเดี๋ยวว่าจะ ถ่ายรูปหน่อย เพื่อจะอุดหนุนกัน เนี่ยครับช่วงนี้ช่วงอุทยานแห่งชาติขุนแจ จะมีช่างภาพประจำอยู่ สังเกตล่มข้างทางได้ เนี่ยครับ ใกล้จะถึงหน้างานแล้วครับเดี๋ยวขอหาเซเว่นแวะซื้อเสบียงตุนไปก่อน เพราะเดี๋ยวต้องเข้าไปอยู่ในป่า มีของกินมันจะเป็นช่วงปล่อยตัวคาบช่วงเที่ยงพอดี นี่ครับเซเว่น ซื้อขนมปัง น้ำ แป๊บนะครับ
ข้างบนดีกว่าเป็นปูน
เนี่ยใกล้จะถึงจุดหน้างานแล้วครับ เรียกว่าสวนสนแม่แตง เนี่ยก็จะเจอรถนักแข่งหลายๆคันที่กำลังจะไปรวมที่จุดรวมพลหน้างานกัน ขวามือนะครับมีเต็นท์มีอะไรตั้งอยู่แต่ผมจะไปจุดปล่อยตัวจะอยู่ ไกลหน่อยสักประมาณ2 กิโล เส้นนี้ ไบเกอร์ก็เยอะเหมือนกันครับนักท่องเที่ยวเพราะมันไปออกเชียงดาวได้ ก็มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวเยอะเหมือนกัน ซอยที่จะเข้าไปจุดปล่อยตัว ทับเดื่อซอย1ครับ น่าจะใกล้ๆถึงแล้ว อ๋อนี่ครับข้างหน้า ซ้ายมือ จะเป็นเหมือนทางแดงๆหน่อย เลี้ยวเข้าไปเลย เดี๋ยวจอดเอาชิวหน้าลงหน่อยครับงั้นขี่ยากครับถ้าเป็นทางลุยๆอย่างนี้มองไม่เห็นเส้นทาง มันจะมีริบบิ้นผูกไว้ข้างทางครับ ที่จะนำทางไปถึงจุดสตาร์ท ต้องคอยสังเกตดู ถ้าริบบิ้นมันหายไปก็แสดงว่าไม่ใช่ทางที่จะมาละ ทางค่อนข้างโหดเลย โหดสำหรับรถแบบนี้ครับถ้าเป็นรถ Enduro นี่สบายครับ รถหนักด้วยไม่ได้เอาของออกเลยทั้งเสื้อผ้าทั้งกล้อง ผู้โดยสารด้วย หลุม ดีนะขายังพอถึงไม่งั้นกลัวจะมีล้มแปะครับ ร่องก็ลึกตกร่องไปเรียบร้อยเลย
ล่องยาก
หินก้อนใหญ่ๆก็เยอะ อุ๊ยโอ้ยติดหิน โอ้มีแต่หลุมแต่หินครับ มาห้องน้ำสะอาดอยู่หรอ จอดกระต๊อบชาวบ้าน ช่วยเข็นหน่อย เอาหน้าออก อึ๊บ โอ้โห โอ้ไม่ไหวแล้ว เข็นดิเข็นแรงๆเลย ทิ้งทั้งตัวเลย พอละจอดตรงนี้ดีกว่า เตรียมอุปกรณ์ก่อน ยุงเพียบเลยยุงลายด้วยเว้ย หมวกล่มหมวกล่มสภาพอากาศครึ้มมาก
ของกย15เขาให้มา ใช้หน่อยนะคะ
วอแดง วันนี้จะปล่อยลง ช่องนี้แล้ว แล้วก็วน ในนี้ไปขึ้นทางด้านโน้น ไปดูจุดตรงโน้นดีกว่า เดี๋ยว ลงไปขึ้นไม่ได้ หญ้าสูงมาก เมื่อวานนี้ลงไปดู หญ้าท่วมหัวเลย ลุยป่าเข้าไปเรื่อยๆ หามุมที่มันเป็นป่าหน่อย โดนดึงขาซะแล้ว
ลงไปโน่น ลงไปไกล
เมื่อวานอันนี้ยังไม่ล้มเลย ในมุมถ่ายแล้วไป พักที่
กระต๊อบ
กระต๊อบก่อน
นู่น
ไปพักที่ไปห้างก่อน
ไปทางไหนอะ
เฉียงว่าน่ะเขียวๆน่ะ ห้องน้ำเขียวๆ
ต้นใหญ่นะเนี่ย ดูกัน
ไปนี่มั้ย ไหนบ้านเราจะขนาดนี้นี่อ่ะ
ไม่มีสักต้น แต่ไม่กี่
โอ้เฟิร์นเพียบเลย เนี่ยถ้ารู้ทางก็รถมาจอดได้ ไม่ยากด้วย เป็นทางถนนเลยเนี่ย
มันไม่ยากหรอกมันก็คือตรงมาแล้วก็เลี้ยวเลี้ยวกัน จอดนั่นแหละดีแล้ว